ไม่ผ่านธนทัศน์อานภัทรธนพัฒน์ธนพัฒน์หลังโจเจอโจเซฟเข้ามาบังอยู่ครับธนพัฒน์ยังไงครับแม่ดีครับไม่ผ่านครับโจเซฟไหลมาตั้งกันใหม่เลยครับอาร์วจะนอตเจ้านอตได้บอลติดเครื่องมาแล้วดารุณาราชบุรีขยับออกมาตะขวาให้โจแล้วก็โจเซฟเบิร์นมาให้หน้ากองเขตโทษและก้มหน้าขวาลูกนี้แป๊บลูกนี้อาร์วบอลหาไม่เจอเข้าทางของทางด้านของรวมเพื่อนครับในส่วนในโต๊ะขยับขับขึ้นมาทางซ้ายสายเปิดมาจากวันนี้ครับแม่นี่ก็พยายามจะให้ผู้เล่นหมายเลขสิบสี่ของพวกเขาครับทางด้านของหมูเพชรแม่ลูกนี้ครับอาร์ละเวยโดนดักมาโดนดักมาอาร์ละเวยยังอยู่ยังยังอะไรยังอยู่ยังอะไรยังอยู่ยังอยู่กับของบอลของดานุดาราชบุรีครับตีบอลจอมาตั้งกันใหม่ครับจะดอนออกมาทางขวาอาร์ละเวยทันไม่ทันได้ไม่ได้ครับมานี่ครับอาร์ละเวยมาแล้วครับสำหรับทางด้านของดานุนาเจ้าโอ้แล้วก็โอ้โหไอ้เสา ไอ้ปันไลไอ้ประสบอาร์ละเวยยังอยู่ครับจะนอนอีกครั้งหนึ่งครับเก็บตกรีบาวมาเปิดไปกลางสนามครับขยับออกมาโจแล้วก็โจเซฟ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ประสบ ไอ้เดลคุณโอ้ยไอ้ปันไลโอ้อาเว้ยยังไงสองเสาไปแล้วดารุณาราชบุรีอาละเวยชิบหายแล้วทีนี้สองเสาอีกแล้วจะเป็นคานหรือเปล่าในจังหวะนี้อาละเวยเฮ้ยยังไงได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้สองเสาเลือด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 โอ้ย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  สามประตูต่อหนึ่งไปที่เรียบร้อยครับดารุณาราชบุรีครับจากซ้ายของเจ้าดอดา โอ้ยเอาละเว้ยสนุกสุดมันกันสำหรับในคู่นี้ครับ